สำนวนสุภาษิตไทยมดแดงแฝงพวงมะม่วงชายที่รักหญิงบ้านใกล้และคอยกีดกันไม่ให้ชายอื่นมารักมากอกสามตะกร้าปาไม่ถูกพูดจาตลบตะแลงจน,จนจับคำพูดไม่ทันมะพร้าวตื่นโดก ตื่นเต้นในสิ่งที่ตนไม่เคยมีมาก่อนจนเกินพอดีมั่งมีในใจเล่นใบบนโบกคิดฝันในเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ม้าดีดกระลกมีกิริยากระดูกระเดกไม่เรียบร้อยมากขี่ควายหลายขี่ช้าง มากมายเสียเปล่าใช้ประโยชน์ไม่ได้มากหมอมากความหลายคนก็มีความเห็นแตกต่างกันจนตกลงกันไม่ได้มิดจิตมิดใจถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมีตาหามีแววไหมดูไม่ลึกซึ้ง มีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหวมีสมบัติเพียงเล็กน้อยแต่กังวลจนนอนไม่หลับมีเฟื่องมีสลึงมีเงินเล็กน้อยมือถือสากปากถือศีล มักแสดงตัวว่าเป็นคนมีศีลธรรมแต่กลับประพฤติชั่วมือเป็นระวิงใช้มือทำงานไม่หยุดมือไม่พายเอาเท้าราน้ำไม่ช่วยทำแล้วยังขัดขวางการทำงานของผู้อื่นมือสั้นตีนสั้น ขาดกำลังที่จะช่วยให้กิจการประสบความสำเร็จเมื่อผีเนื้อหอมเมื่อผอมเนื้อเหม็นเมื่อรวยมีคนมาห้อมล้อมเมื่อจนคนพากันหนนีเมื่อเอ่ยเมื่อนั้นชักช้าอ่ดอาดแม่กระชังหน้าใหญ่ ผู้ที่ชอบแสดงตัวออกนอกหน้าเป็นหัวเรือใหญ่แม่สายบัวแต่งตัวค้างผู้หญิงที่แต่งตัวรอให้คนมารับออกนอกบ้านแต่เขาไม่มาตามแม่สื่อแม่ชักไม่ได้เจ้าตัวอาวัวพันหลัก หญิงที่ไปติดต่อระหว่างชายหญิงแต่ไม่สำเร็จจึงต้องตกเป็นภรรยาของชายนั้นแทนไม่กี่อาจราคาถูกไม่ดูเงาหัวไม่รู้จักประมาณตนไม่ดูตาม้าตาเรือ ไม่พิจารณาให้รอบคอบไม่ได้เบีย้ยเอาข้าวไม่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องเอาอีกอย่างหนึ่งไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่รอให้ชักช้าไม่มีเงาหัวมีลางว่าจะตายร้าย ไม่มีปีมีครุยไม่มีเขาไม่มีปีมีกรองไม่มีเขาไม่มีมูลฝอ,อยหมาไม่คี้ไม่มีเหตุย่อมไม่มีผลไม่รู้จักเสือเอาเรือเข้ามาจอด ไม่รู้จักหมอดเอาไม้เข้ามาวางทำสิ่งที่ไม่รู้ว่าจะมีภัยแก่ตัวไม่รู้จากหัวนอนปลายตีนไม่รู้ความเป็นมาหรือพื้นเพไม่รู้อีโนอีเนไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่เห็นน้ำตัดกระบอกไม่เห็นกระรอกกงหน้าไมา้ด่วนทำไปทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาอันสมควรไม่เหลือบากว่าแรงไม่เกินความสามารถที่จะทำได้ไม่เอออ,อหอหมก ไม่ยินยอมไม้ใกล้ฟังแก่ใกล้จะตายไม้ป่าเดียวกันพวกเดียวกัน